สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่องลูกอีสานขาดงทุกท่านนะครับผม ครับผมมื้อนี้ผมได้มายามอ้ายยามซ้ายอีกผู้หนึ่งนะครับ เป็นเซียนนกคือกันนะครับมื้อนี้ได้ข่าวว่าเพิ่นมีนกหลายครับ หลังปีใหม่พี่น้องนะครับ คลิปที่สองครับผม ปีหกห้านะครับ โอ้เขามาเห็นเลยตุ่มแรกนะครับ เอาเดี๋ยวไปทักทายครับเจ้าของนกเพิ่นก่อนพุ่นเพิ่นยืนอยู่พุ่นโอ้สวัสดีครับพี่อึ้งสวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไงเฮ็ดอิหยังอยู่ก็ได้เนี่ย
กำลังซ้อมอยู่ว่ามันเป็นหยังคืออั่นเป็นจังซี่แท้เด้มื้อนี้มันเป็นตึกลมบ่
เป็นหยัง บ่
หรือมันอยากไปบ่หรือจังได
บ่แม่นหยังนี่นกตัวนี้แม่นอิหยังนี่คือได้ซ้อมกันแต่เป็นมันขันจังไดมันเป็นจังไดหรือมันมีข้อวิเศษอิหยัง
นก เว้ยนกนกตัวนี้ก็เป็นนกเฉลยแหละแต่ว่ามันนั่นเป็นสามกุก
นกสามกุก
นกสามกุกพุ่นนี่นั่น
ห่วยเบิ่งหน้ากันน่ะสามกุกแท้บ่น่ะ
เว้ยนี่คือว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละเพราะว่าอั่นนอนๆฟังอยู่นี่ก็ปีครึ่งเลยนี่นี่แต่ก็เป็นนกเฉลยก็ได้มาตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งแต่เขาบอกเร็วซุ้มมั้นตะกี้นะ
โอ ครับ
เออ
บ่คันได้หลุดสามจักเที่ย
บ่
นอนฟังอยู่นี่
บ่บ่บ่
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ผมก็มาอยู่บ้านไอ้อึ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องคือสิจื้อได้อยู่ดอก
มันคือนกสาม มันก็สิเตือนแมวเนี่ยเพราะว่ามัน
เพราะว่าอันราชาลิวตันนะครับแต่กี้นี่เพิ่นนี่สะสมแต่นกลิวตันนะครับ หลายยังบ่ลิวตันสมนั่นหลายๆ
ว่ามีอีกตัวหนึงอยู่แต่ว่ามันก็สิบ่ตันอิงติ่งบ่ได้ดอก
อืม
สิตันธรรมดาแบบว่า
เอาเดี๋ยวบาดนี้ย่างไปเบิ่งซะกันว่ามีนกตัวนกหยังแหน่อยู่ไสรายละเอียดเป็นจังไดก็เว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่น
บ่อันซุ่มคักๆอยู่นี่มันก็สิเหลืออยู่สองตัวมันสิมีสองกกตัวหนึ่งกกหนึ่งตัวหนึ่ง
นั่นๆ สองสองกุ๊กหอย
เออสองกุ้งหอย
ตัวใดเหียกขึ้นมากันเอาไปเบิ่งแต่ละตัวกันน่ะเบิ่งเอานกตัวเบิ่งซะก่อนเนาะเบิ่งนกตัวซะก่อนเดี๋ยวจังมาเบิ่งสามกุกครับพี่น้อง
พูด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 นั่นตัวนั้นเหียกเสียหมูแล้วนั่นตัวกุกเดียวกัน
โอ้ อยู่ข้างหน้านี่บ่
เออเอออยู่ต้นข้างหน้านี่อยู่ใกล้ๆตอนี่
กุกเดียวมันบ่ครับนี่
อันนี้คุกเดียว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันปลดปลดปลดลงมาก็ได้เดี๋ยวผมสิเบิ่งตนเบิ่งตัวมันกันน่ะเอามาลงมาเบิ่งใกล้ๆกันน่ะบ่ได้มายามดนแล้วครับก็เป็นอ้ายเป็นซ้ายนี่แหละนะครับ
แต่ดีแล้วลูก
อยู่ไกลกันอยู่นะครับโอ้
อู้แดง
นกงามตัวนี้ปาดเกียบเจ้านั่นนี่เนาะมดแดงครับพี่น้องนี่ขึ้นผมบ่ย่างมานี่
โอ้มันมาแต่หึงละบาดนี่ฮะ
มันมากินอีหยังขี้ไก่บ่ไก่นอนอยู่นี่บ่
โอ้ไก่ไก่นอนอยู่นี่บ่ฮึ
อือสมมัว <laughs> ไอ้มดแดงครับพี่น้องคุณเอาบ่เอารวบบอก
อืมไก่ลูกนั่นโอ้มันมามันหิวน้ำมันมากินน้ำหางไก่นี่
เว้าบ่ได้เฮือน
มันมาน้ำหางไก่เด้นี่แต่เก่าบ่มีนะเขาหอยอยู่ยังบ่เซาก็ย้ายมานี่คู่มือแหม
ใส่เอามาอันวางไว้ดีๆกันเอาวางใส่เดี๋ยวจังสิบ่ย้อนแสงสะท้อนแสงอื้ออืมเกียบตัวนี้ นี่นกตัวอันบ่เนี่ย
นกตัวนกตัวเลยเหรอตัวนี้
บักเก๋าที่สุด
คือรับประกันเลยเหรอเก่าเลยสุดเก่าเลยเหรอนี่
อืม
มันจะบินไกลไปได้คู่นั้นเลยหลุ่นมูนี่แต่ว่ามันเป็นนกคุกเดียว
ความไหลเนาะ
เออ
ความไหล
เป็นนกความหลายมันนกตัวนี้
เคยเห็นอยู่มันตัวอัน ตัวอันปีก่อนนั่นบ่เนาะ อันเออที่ไปต่อนำกันตอนนั้นแหม
เออเออเออตัวนั้นล่ะ
ที่มันได้สองตัวอันอันอยู่กก
เออมือเขาไปหลายคนนั่น
ไปกกจิกแล้วเจ้าไปได้อยู่กกสะแบงอีกแหม
เออเออที่ว่าย่าอีกคนเด้อนั่นไหมเออ้
โอ
นี่ตัวนี้แหละ
นี่บักบักนี่แม่นบ่
ยังยังยังอยู่นี่
เอ้า นึกว่ามันเจ้าขายไปเลย
บัวเหลียวก็ว่ามันบ่มีนกต่อหลาย เลยว่ามันเป็นตะเกียงมันหายากเด้สมบัติได้มือละสองคนสามคนจังซี่มันบ่แม่นนกใส่ไฟคือเขาเนาะ
โอ้พี่น้องครับงามงามอยู่เด้อนกตัวนี้เก่งนะครับเด้อคันแม่นนกตัวนั้นเด้อตัวที่เว้าว่าแต่กี้ นะครับ เก่งแท้แน่นอนครับตัวนี้ เอาลองมาไปฟังเสียงมันกันนะ พี่น้องมันอยากฟังเสียงใส่นกต่ออีกตัวนึงอยู่ใส่
นี่เราเอาไปใส่บักสองคู่หอยนี่ก็ได้นี่
สองกุ๊กหอยนี่ก็คักเป็นบ่ ได้ยินข่าวมาถูกว่า
นี่ก็ครับ เออ
ได้ยินห่างๆดอก
เออ
โอ้เอาไว้ไหนเนี่ยตัวนี้ เป็นแต่เก่งแท้พี่น้องเอาหมูกับพ่อหมูเอา
โอ้ยมันมีบาดที่ไหนมันสิคู่กัน
เปิดผามันสิเนี่ย นี่เห็นกันบ่เอา
มันกันหมด
เห็นบ่เห็นมันต้องเห็นล่ะสัญชาตญาณ
ทำไม่รู้
มันก็น่ะโจมกันน่ะ โอ้เก่าอีหลีเว้ยพี่น้อง
ว่าเพิ่นการโยกนี่นาเกียงขามมันบกสองกุ้งหอยบ่ได้นาเกียงขามกว่า
ตัวใหญ่ข้างนอกน่ะเนาะ
เออตัวใหญ่ ลักษณะการที่ย่างน้ำค้อนน้ำอย่างย้ำ หวงนี่
คันนกบ่เก่งนี่เฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้อครับพี่น้องนี่เอากล้องมาจ่อใส่จังซี่นี่บ่ บ่เอากันนี่ เสียงนี่โทนเสียงสูสีครับพี่น้องกลางหาใหญ่ กลางหาใหญ่นำกัน กลางหาใหญ่นำกันเอาบักนี้ไว้ก่อนก็ได้เอาบักสองลงมาเบิ่งกันน่ะบัดนี้ คือเอามาเสียงไว้ในแต่เก่งแท้นกตัวนี้
บ่มันบ่ได้ตั้งใจเสียงมันนั่นอันนั้นแหมมันนั่น
เหี่ยวข้างนี่
ผู้เต้ามันเฝ้าแล้วมันนั่นอันนี้แน่มันก็เลย
อันกงนี่เพิ่นเอามาแต่นำผมเด้อพี่น้องเด้อผมถือไม้เพิ่นเมื่อเช้านี่กงเราห่างโพด ผมเลยเอามาเปลี่ยนออกให้เรา นะครับถือมานำกันล่ะ พุ่นอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นนกฝึกแม่นบ่นั่น
อ๋อนกฝึกอันนั้นไปสองกุกเสียงมวนเสียงควงดีนอนนอนฟังอยู่มื้อแลงนี่ค่ำๆเลยโอ้
นี่ครับตัวนี้เป็นสองกุ้งหอยนกตัวเพิ่นคือกัน
ย
นะครับรับประกันแท้นะครับสองตัวนี้
โอ้ส่วนมากได้มาอยู่นี่มีแต่นกสองกุก
คันแม่นพี่น้องมันอันนี้ก็สิให้สิแบ่งบ่นี่ปล่อยบ่นี่แบ่งบ่
ก็สิแบ่งอยู่มันหลายตัวอยู่นี่เพราะว่านุ่มนกฝึกนกอย่างมันหลายตัวอยู่
คือว่าสิได้งานของเขาว่าสิไปเฮ็ดงานมุกดาหารนี่
มันก็สิได้ไปอยู่ตัวกันเขาตกแก่เขาโทรมาป่าน
โอ้งาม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 ครับงามทั้งสองเลยเก๋าคักนี่บักนี่เก๋าแท้ๆในนกนี่ บักนั่นก็เก๋าเกิน
เขาเขาเขานี่บักกุกเดียวนี่สุดยอดของนกเลยแหละบินไกลคู่แล้วนี่ เมื่อนั้นคู่ที่หอดนกแซวเนาะ
มา ว่านี่ไปเบิ่งที่เด็ดกันน่ะเอิ้นเอิ้นย่างเลาะไปทั้งพุ่นกันน่ะนี่น้ำเสียงมันขันกันน่ะบางหันตัวใดเหี้ยขึ้นบางหันนี่ไปเบิ่งกันน่ะ
นี่แหละซุ้มนกฝึกอยู่ทาง
โอ้นกเนาะหลายตัวเด้พี่น้อง พูนพูนเหี้ยใส่กันเลย บักสองเหี้ยใส่ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งซุ้มนี่กัน นี่บ่นกฝึก
นี่นกฝึกตัวนี้ก็เป็นนกกันสองกุก แต่ว่าเสียงใหญ่ เสียงมวน มันก็บ่ใครได้ทายมันตัวนี้มัน
อืมงามงามงาม งามอยู่เด้พี่น้อง ม้วนมึงขึงอยู่ครับ
นี่แหละว่าเฮียกใส่เขาบางอย่างดิมันเขารอดเป็น
เอาไปนี่คือตัวอะไรเลย
โทรศัพท์เอาไว้เออ ต่อได้เลยล่ะนี่ นี่นกสองกุกเบิ่งลักษณะโลดนี่
สองกุกเต็มเต็มเลย
สองกุกเต็มๆเลย คุณมันเพิ่งพุ่งพุ่งพุ่งอยู่มันขนาดมันบ่ลึงกล้องเลยเนี่ยบางนี่มันบ่ขั้นทายเนี่ย
งามงามงามเอาใส่ไปเบิ่งอีกกันนะ
พี่มาพี่แล้วบ้าน
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอา
โอ้
มักตัวใดสนใจตัวใดก็ โทรเข้ามาเช็คมาถามเบิ่ง
มันบ่ว่าอันนี้ดอกมันมันเดินกว้างมันก็ห้อยไปอัน
นะครับ
ใหญ่ๆกันไป
ที่เพิ่นหลาย ผู้ผู้ใดมาควายนะครับควายงามนะครับ
ไว้ก็มี
มีมัดนะครับควายหมูนะครับหมูควายนก มีหมดไก่ตีก็มี
อันอันนี้ก็สองกุก นกฝึกคือกันนี่ก็ได้
สุนี้เป็นนกฝึกเป็นมาเอาไปทั้งนี้
นกฝึกคือกัน
หางยาวขาวนาวแต่เพิ่นนี่สองกุก
นี่นี่สองกุกสองกุกเสียงน้อย เสียงคมสัตว์
เพราะว่ามันก็ตื่นกล้องเนาะมันเห็นแปลกหน้ามา นี่แหละครับไอ้นี่เรามักคันบ่มีกุกก็คือบ่มีกุกโลด
เออคัน
คันเล่นมีกุกนี่เล่นแต่สองแต่สามไปโลด
เออ
มันเป็นจังได
กุกเดียวว่าใครมากไหมกุกเดียว
เดี๋ยว นี่ตัวนี้ก็นกตัวอันบ่นี่
เออตัวนี้ก็นกต่อ
เอาลงมาเบิ่งกันน่ะ คือได้ข่าวว่ามันเป็นริวตัวนี้
โอ้อยากอยากริ้วแต่ว่าบ่ตันแหม มื้อใดอยากตันก็ตันอยู่หมดมื้อแต่ว่ามื้อใดอยากบ่ตันก็
กับกับมีกุก
เออก็มีกุก
แปลกเนาะ
มันเป็นจังไดหมู่นกตัวนี้แหม
ตื่นคน
ก็ซ้ำมันไปโดนแล้วลักษณะมันถูกตาถูกหยังคักอีหลีเด้นกตัวนี้
ริวบ่ตันครับพี่น้อง
เร็วบ่ตัน มันตื่น
แต่ว่าต่อแท้มันตื่นซื่อ
ต่อ ต่อตื่น อืม
โอ้งาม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 เอาไปเรื่อยๆเฮาตัวใดอีกมีอีกพุ่นอีกสองอีกสามเดี๋ยว
โอ้ยสุน่ะมันเฉลยได้มาใหม่ๆอยู่มันสิเป็นตาไทยบ่นั่น
บ่
<laughs> นั่นไหม
บ่บ่นกเสลยแม่นบ่เอา
เออนกเฉลยได้มาใหม่นั่นบินแต่ละแต่ละบ่ต้องไปทายดอกมั่ว
เอาบ่เบิ่งก็ได้ มาไปเบิ่งไอ้ไอ้นั่นไฮไลท์ของงานครับพี่น้องนะครับเป็นนกสามกุกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
นอนฟังมานี่สองปีแล้วบ่ทันได้หลุดสามจักเที่ยอยู่เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้นะครับเจ้าของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ยืนยันนอนยันพุ่นละ
ว่ามันอัน บ่คันมันสิตัวมันก็ต้องที่อันแผ่วๆไว้อยู่เนี่ยอันนี้มันบ่แผ่วเที่ย
สามเต็มเลยติ
เออ
โอ
บ่ค่อยมาหยังเลยเด้ก็เต็มๆเลย
้ อันกงนี่ผมเอาถือมานำน่ะผมให้เพิ่นไปเปลี่ยนใส่ซื่อเด้อครับนี่เด้อกงนี่เพราะว่าอั่นผมมาเห็นกงมื้อเช้าแล้วบางก่อนสิถ่ายนี่โอ้ยผมอยากมันตำออกตัวนี้บ่ได้ยินดอกเสียงขันพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเสียงคูก็ได้แต่ว่าเบิ่งโตไปซะก่อนเพราะว่าเพิ่นใหม่อยู่
เป็นนกเฉลยนี่อันอันคนผู้กุกเดียวได้ได้นกสามกุกตัวนี้มานั่นน่ะ
เป็นนก นกโตใหญ่คักเด้อพี่น้องแต่ว่ากันผู้ลางคนก็ว่ามันแหลมเนาะแหลมสนับปีกนี่ล่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเราว่าสามกุกแท้ๆว่าซั่นนอนฟังอยู่นี่มาสองปีแล้วบ่ทันได้บ่บ่หลุดกุกจักเที่ยครับ
ที่แรกมันก็ขันอยู่หัวนะนี่แหละก็ไปดอยไว้ธรรมดาแต่ว่ามันก็บ่ได้จอบเบิ่งหรอกแต่ว่ายามได้มาแล้วมันจึงมาขันสามกุกก็เลยเข้าใจว่าโอ้มันตัวนั้นตัวนี่
ของแท้เลย
ก็จนได้ว่าเออโอ้แต่มันขันอยู่นั่นก็หลายปีแล้วเด้นกตัวนี้อยู่หัวนานี่
โอ้งามงามงามเอาพี่น้องนะครับอยากได้ไปประดับประดาอยากได้ไปฟังเสียงอยู่บ้านนี่ป้าร้อยแท้ๆครับนะครับสามกุ๊กนะครับสามกุ๊กแต่ว่ากับเพิ่นก็อยากไม่แน่อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นนกป่าแม่นปีสองปีแล้วนิสัยมันก็อยู่จังซี่เด้พี่น้องนะครับมันบ่ได้คุ้นคนไว้ปานใดเด้นิสัยป่านะครับเอา
แม่นขันอยู่ดีๆเฮาย่างมาก็ก็เซาขันเด้แม่นเฮารีฟังแล้วก็
ธรรมดาแล้ว
<laughs> รีมื้อใดก็ก็สามกุก
นกซุมนี่มันแพงเสียงมันคือหยังตัวเป็นราชานกอีกตัวหนึ่งคือกันนะครับพี่น้องเอาตัวนี้คันแม่นพี่น้องถามนี่ก็สิว่าอยู่แม่นบ่
ก็สิว่าอยู่
เพราะว่าสิ
เพราะว่ามันเออมันมีหลายตัวอยู่
สิยากสิได้ไปเฮ็ดงานพร้อม
เออถึงสิไปเฮ็ดงานก็เอาไว้นำลูกกับเมียก็เคยตายเคยหยังยามเอาไว้นำลูกกับเมียเขาก็บ่มีใจรักคือส่ำเฮาเนาะ
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยถือจังหวะจังซี่ล่ะเฮาคันบ่แม่นถือจังหวะนี่บ่ได้นำเพิ่นดิสิบอกเลยนกคอกนี่
เอานาปลาแล้วก็คือไปเฮ็ดงานนั่นล่ะบัดนี้
เพิ่นรับเหมาก่อสร้างจักเพิ่นสิไปไสแหน่เนี่ย
เลยเอิ้นน้องมาถ่ายคลิปถ่ายหยังเบิ่งลองเบิ่ง
ครับเอา
ได้หลายนกมันเอาไปนำมันก็ดูบ่ดี
ถ้าจังใดก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งนะครับมักตัวใดนะครับมักตัวใดเป็นจังใดโอ้หรือสิเอาซุ้มนกต่อนะครับนกต่อก็ได้เอาสำหรับคลิปนี้ผมกับไอ้อึ่งนะครับก็สิขอลาไปก่อนเอาสำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปใหม่ครับผมครับผม